สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ หมูแดดเดียวไม่ต้องไปเรียนสูตร ไม่ต้องไปซื้อสูตรที่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราแจกสูตรกันฟรีๆ สูตรนี้นุ่มอร่อยค่ะ อร่อยมากๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำหมักหมูกันก่อนค่ะ แค่เลจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลโตนดก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะใส่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลโตนดเนี่ยแค่เลยว่าอร่อยกลมกล่อมมากกว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูค่ะ วันนี้แค่เลน้ำตาลโตนดของแค่เลเนี่ยเป็นแบบก้อนนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นเกลือป่นนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสรสดีทั้งหมด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ หนึ่ง ช้อนชาจ้าค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ทั้งหมด สาม ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้แค่เลยใช้เป็นช้อนโต๊ะตวงให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะคะ นี่ สาม ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็ถัดไปค่ะ จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวใช้ทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่ใช้เป็นซีอิ๊วขาวใช้เป็นซอสฝาเขียวก็ทดแทนกันได้นะคะถัดไปค่ะก็จะเป็นน้ำมัน เป็นน้ำมันพืชปกติได้เลยจ้า ใส่ไป สอง ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชเนี่ยจะทำให้เนื้อของเรามีความชุ่มฉ่ำนุ่มนะคะ ไม่แข็งไม่เหนียวกระด้างค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สวมถุงมือค่ะ แล้วก็บี้คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถลองชิมรสชาติในส่วนนี้ได้ ใครชอบอะไรเพิ่มเติมก็ใส่ได้นะคะวันนี้หมูเราจะใช้เป็นหัวไหล่หมูค่ะ หั่นตามเส้นนะคะ หมูจะได้ไม่เหนียวค่ะ ขนาดชิ้นก็ตามชอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาย ไม่จำเป็นต้องหั่นสวยก็ได้ หรือใครทำขายก็หั่นชิ้นให้มันสวยๆหน่อยนะคะ เวลาเขาเอาไปตากเนี่ยเขาก็จะลดหดลงนิดนึงเนาะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำหมักลงไปนะคะ หมูเนี่ยแค่เลยลืมบอกนะ อัตราส่วนน้ำหมักที่แค่เลยให้ไปต่อเนื้อหมูทั้งหมด สอง กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำหมักลงไปเนี่ย เราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เขาเข้ากัน นวดนวดแบบนี้นะคะ สักประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นก็ทำการหมักให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อนะคะ ส่วนผสมเข้าเนื้อได้ดี ใช้เวลาหมักไว้ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงค่ะเนี่ยทิ้งไว้เลยนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ ยิ่งแช่ตู้เย็นจะยิ่งทำให้น้ำหมักเข้าเนื้อได้ดีค่ะ จากนั้นก็นำมาตากค่ะ เราจะตากด้านละหนึ่งชั่วโมง ไม่ต้องให้แห้งมากนะคะ แดดเดียวนะ ตากแค่พอหมาดๆพอ ถ้าแห้งมากเวลาเอาไปทอดแล้วมันจะเหนียวค่ะ เนี่ยแค่พอหมาดๆแบบในคลิปวิดีโอแบบเนี้ยสามารถใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เก็บได้เลยนะคะ ใช้เวลาตากด้านละหนึ่งชั่วโมง สองด้านก็สองชั่วโมงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนื้อหมูแดดเดียว ไม่ต้องไปซื้อสูตร ไม่ต้องไปเรียนสูตรจากที่ไหน เอาสูตรในคลิปนี้ให้ฟรีๆเลยค่ะ หมูนุ่มอร่อยรสชาติกลมกล่อม ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ ถ้าหากทานไม่หมดส่วนที่เหลือก็แพ็คใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ เก็บไว้ได้นานทีเดียวเลยค่ะ